เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวอีกหนึ่ง unit รองที่น่าสนใจนะครับผมที่อยู่ข้างตู้ 5 ปีเบจิโตนะครับนั่นคือ Super Saiyan Trunks and Mai Future นั่นเองนะครับผมตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแข็งแกร่งผิดมนุษย์มนามากทีเดียวนะครับผมมาดูในส่วนของ lead skill ก่อนนะครับเป็นผู้นำในประเภท Joy Force นะครับคีย์บวก3ทุกอย่างบวก 120%แล้วก็บวกให้สีฟ้าอะไรก็ได้ทุกอย่างบวก 70%นะก็ถือว่าเป็น lead skill ที่น่าสนใจดีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าว SBR4 จะออกมานะผมก็เก็งไว้ว่าอาจจะมี Joy Force อยู่ในนั้นนะครับผมถ้าเกิดใครไม่มี LR Kale Khalifa นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถนำมาใช้เป็น lead ได้สบายนะครับน่าจะต่างกันแค่ 10%เองมั้ง Kale Khalifa บวก 130 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็ในส่วนของพลังโจมตีนะครับผม Greatly Raise Attack Defense 1 turn นะครับบวก 50%อย่างละ 50 เลยนะถือว่าเป็นอะไรที่บวกได้เยอะมากๆสำหรับตัวละครแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตีแบบ Supreme ซึ่งก็เหมาะกับการยืนตำแหน่งที่ 2 หรือ 3 นะครับ ก็เพิ่มความถึกให้ตัวเองก่อนนะครับ จะได้โดนตีเบาลงนะครับ เพราะว่า Greatly Raise เลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับในส่วนของ Passive Skill ก็บวกมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมมี Attack Defense ตั้งต้นมาให้อย่างละ 100%นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในทีมนะครับ มีเพื่อนที่ชื่อ Super Saiyan God Super Saiyan อยู่ในทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร่าง Blue ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับผมก็จะสามารถเพิ่ม Attack Defense บวกอีก 100%แล้วก็คีย์บวก 3 ให้กับทรังไมตัวนี้อีกด้วยนะครับผมก็จะใส่คู่กับเบจิต้า Blue โกจิต้า Blue เบจิโต้ Blue โกคู Blue เฮลบูบอยอะไรได้หมดนะครับผมแล้วแต่คุณนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอกับศัตรูในประเภท future saga เขาก็จะได้ attack เพิ่มอีก 100%เริ่มเฮะแล้วไหมเมื่อรู้สึกก็เริ่มเฮะแล้วไหมมันเริ่มบวกเยอะใช่ไหมใช่ครับมันบวกเยอะมากครับตอนนี้บวกไป 300%แต่ยังไงก็ตามนะฮะถ้าเกิดว่าเจอกับ zamasu หรือ goku black นะครับทรังไมก็จะบ้าคลั่งเป็นพิเศษนะฮะจะได้คีเพิ่มมาอีก 3 นะครับไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ attack เพิ่มอีก 100%นะครับผมแล้วก็การันตีตีติด cri อีกด้วยนะครับผมแต่ว่าเมื่อเจอกับ zamasu หรือ goku black เท่านั้นนะก็ถือว่าเอามาดักทางโดยเฉพาะเลยนะครับผมเอามาเล่นกับ goku black กับ zamasu นะครับมาจัดการมันให้มอดไหม้นะครับผมแถมอีกอย่างนะครับตัวนี้ยังเป็นตัว TUR ที่มีในส่วนของ Active Skill อีกด้วยนะครับผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเจ๋งทีเดียวนะไม่ใช่ตัว Dokkan Festival แต่มี Active Skill นะครับผม Active Skill ก็ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับผมใช้ได้ตั้งแต่ turn ที่ 3 เป็นต้นไปเมื่อเริ่ม turn มานะครับผมแต่ว่าต้องมีตัวละครที่ชื่อ Trunks Teen Future Trunks Future My Future นะครับผมตัวใดตัวหนึ่งนะครับโจมตีอยู่ใน turn เดียวกันนะใน turn เดียวกันเลยนะไม่ใช่ในทีมเดียวกันอย่างเดียวนะต้อง Attack อยู่ตำแหน่ง 1 2 ด้วยกันนะครับผมอะไรประมาณนี้นะและถ้า Active Skill นะครับก็จะบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นสูงถึง 628%เป็นการชั่วคราวนะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน stun ด้วยแล้วการโจมตีทุกการโจมตีจะเป็น Critical Hit แต่ว่าจะลด Defense ตัวเองลงครึ่งหนึ่งนะครับจากแสนนึงก็จะเหลือ 50,000 something like that นะแต่ก็ถือว่าบวกเยอะและโคตรโหดอยู่ดีนะครับผมโอ้โหรุนแรงมากน่าจะเป็นท่า Active Skill ปิดฉากที่ทำได้ดีนะน่าจะใช้ได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวของผมเองนะครับผมก็จะได้ปลด 2 เส้นทางมาผมก็เลยอัพเป็น additional 20 นะครับผมแล้วก็คลี6นะฮะแล้วก็ หลบไม่ต้องนะฮะไม่ต้องหลบเลยนะครับหลบศูนย์ไปเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะอัพนะผมจะเน้นใช้เฉพาะทางสักนิดนึงนะครับผมไม่ค่อยแบบว่ากระจัดกระจายเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครจะไปใช้งานทั่วไปผมแนะนำว่าเบิ้ล14 cri 12 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเบิ้ล14 cri 9หลบ3อะไรประมาณนี้นะครับผมติดหลบไว้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ผมก็ใช้งานโดยเฉพาะนะครับก็จะอัพเป็นลักษณะนี้ดีกว่านะครับเพื่อเพิ่มความแกร่งนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันเจอกับศัตรูที่เป็น goku black zamasu เนี่ยเดี๋ยวตีเบิ้ลไปเลยจะได้ตีแรงๆไป2ทีอะไรอย่างนี้นะผมก็คิดประมาณนี้นะก็เลยอัพมาเป็น26เลยนะครับผมแล้วแต่ใครจะอัพนะฮะมาเล่นกันในด่าน future saga นะครับ Super Battle Road นะครับผมในทีมที่ต้องบอกว่าเป็นยุค 5G ของเกม Dragon Ball Dokkan แล้วนะครับนั่นก็คือการจัด lead หัวท้ายไม่ต้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ทุกตัวละครก็ ต่างมีที่มาของตัวเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับเบื่อการเล่นแบบเก่าๆนะฮะที่แบบว่าต้องใส่หัวท้ายเหมือนกันนะครับลองจัดทีมแบบนี้ดูบ้างก็ได้นะครับนั่นก็คือใส่ตัวละครให้มันไม่ต้องซ้ำกันเลยนะครับผมมานี่เลยครับ7 4 7 2นะครับตอนนี้เรามาดูก่อนฮะก็defense 120,000เลยนะถึง attack ไป 220,000นะครับโอ้โหโหดมากแต่ว่ามันก็มีไมค์เป็นตัว support ด้วยเนาะอ่ะทีนี้เราจะมายืนตำแหน่งไหนดีนะรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราจะต้องใช้ E-class ก่อนใน turn นี้นะครับ เพื่อเป็นการ save ตัวเองไว้ก่อนทุกคนมี ในส่วนของ คีเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับทีมนี้เป็นทีมที่ลิงก์คีเนี่ยดีมากๆอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ตัว support เยอะแยะนะฮะ เราจะเคลียร์บอลตรงนี้ออกให้กับทรังไหมเราจะเคลียร์บอลตรงนี้ออกให้กับทรังนะแต่เราจะ stun ใครดีเราจะ stun ใส่สีฟ้าแล้วกันนะครับน่าจะเป็นปฏิปักษ์ โอเค1 2 3 4 5 6ว้า ตีไม่เข้าทุกสีด้วยสิ แย่เลยเอานั้นตีสีนี้ก็ได้ <laughs> ยังอุตส่าห์มีลูกแก้วเป็นปฏิปักษ์อีกเซ็งอุตส่าห์เปลี่ยนลูกแก้วสวยเลยนะ ผมเอาใส่มาด้วยนะผมชอบนะครับตัวนี้นะทางดาบวิเกตัวนี้ โดนไม้ตายก่อนเลยดีนะใส่คลาสนะ2.2 ล้านนะครับผม ฮะ <laughs> ขี 1.4 ล้าน 2.2 ล้านนะครับผม my god นี่คือตัวละครระดับ TUR ทั่วๆไปนะ โอ้โหเดี๋ยวโชคดี stun นะครับ ไม้ตัวนี้ก็ stun 2อย่างนะครับ มี stun จากในส่วนของ Passive Skill นะครับ จะ stun แค่ใน turn นะครับ แล้วก็ stun จากในส่วนของไม้ตายนะครับ ก็จะ stun 2 turn นะครับผม แล้วก็โดนไม้ตายนะครับ ทั้งดาบวิเกเราเก็บลูกแก้วไปไม่ค่อยเยอะด้วย โอ้โหโดนมาทำไมเป็นหนักอยู่เหมือนกันเรียกได้ว่า turn แรกมาก็อ่วมเลยนะ โอเค stun โอเคโอเคโอเค สีฟ้าโดน stun อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ยังสบายหน่อยนะครับผม เราก็จะ มา stun พี่แดงต่อนะครับ แล้วก็ทรังดาบลิเก ยังไม่ได้ควักดาบมา เจอกับศัตรูตัวร้ายนะเออกุวาสุก็น่าจะตีแรงขึ้นด้วยโบ defense ให้เพื่อนด้วยนะ แต่ยังไงก็ตามเราจะ seal ถ้าไม่ตายเขาไว้ก่อนเพื่อความชัวร์นะครับผมก็ใส่ ในส่วนของ เบจิโต้บลูตัวฟรีมานะครับ เป็น LR เพื่อทำให้ Passive Skill ของตัวทรังไมซูเปอร์ไซยันทรังใหม่นะครับมันสำแดงผลออกมานะฮะตอนแรกจะใส่ 5 ปีมาแต่ผมว่า 5 ปีมันไม่เหมาะกับ Super Battle Road นะฮะเดี๋ยวไว้เราเล่น Super Battle Road โดยใช้เขาทีมของเขาเลยดีกว่าแบบแข็งแกร่งหนักๆไปเลยดีกว่า เพราะทีมนี้เขาจะดูเป็นส่วนเกินสักน้อยเนี่ยสักเล็กน้อยก็ใส่ได้ แต่ก็ดูเป็นส่วนเกิน แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี โอเค เราสามารถใช้ Active Skill ได้แล้วนะครับ น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียว ตัวนั้นโดน stun เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้ใส่เจ้านี่นะครับ เรามีไมค์อยู่ใน turn ด้วย เราจะลองยิง Active Skill นะครับผม มาครับ อือหือ เปิดไหนะครับผม โอ้โหไม้นะครับ เปิดไหนะครับไหหรือหม้อ <laughs> หม้อของไม้โอ้โห แล้ว critical 1.9 ล้านติด stun แล้วตายไปเลยนะครับผมชีต เชียดเปียดโอ้ร้ายกาจนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่มันมากอะโคตรเจ๋งเลย แรงมากๆ แล้ว turn นี้ก็จะตีติด cri ตลอดใช่ไหม defense ลงมาเหลือ 79,000 เดิมทีน่าจะประมาณ160,000นะครับผม ประมาณ150,000 160,000นะฮะ แต่ตอนนี้โอ้โหโหดมากอะ แล้วก็boost พลังโจมตีตอนนี้เป็น 300,000 คือแบบบ้าคลั่งไปแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ทำการโจมตีใส่ พี่คนนี้เขาต่อนะครับ <laughs> พี่หมายเลข 17 อนาคตนะครับผม หมายเลข 17 อนาคตที่แบบคนละเรื่องกับหมายเลข 17 ในจักรวาลหลักเลย โอเค ติด stun ไปแต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ใน turn หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ 1.4 ล้าน อย่างเฟี้ยวนะครับตีติดเบิ้ลนะครับ2.4 ล้านตั้งต้นนะครับ โอ้โห แล้ว cri อีกทีนึงเป็นไงล่ะนี่ เพราะว่าถ้าเกิดมันใช้ Active Skill แล้วอ่ะมันจะตีติด cri ทั้ง turn ไงฮะ ผมก็เลยอัพ Additional มา 20 นะครับ ผมก็ถือว่าได้ อย่างที่ต้องการไว้นะ เออ ได้อย่างที่ต้องการไว้เลย stage ถัดมานะครับ ผมมาเจอกับเซลตัวเดียวเลยนะครับผมแล้วผมก็จะใช้ดาบลิเกของเรานะครับผมดาบลิเกเราเนี่ยแหละมาครับ ดาบลิเกเราเก็บลูกแก้วได้เยอะแยะนะครับ ก็น่าจะแข็งแกร่งไหม101,000ไม่เท่าไหร่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะให้ทรังตัวนี้ตี ไปด้วย แล้วก็ทรังไมตัวนี้ทรังไมตัวนี้203,000 85,000เลขดูเหมือนว่าจะน้อยกว่าตัวสีฟ้ายังไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราผลักเข้าไปใน turn ที่ 3ก่อนแล้วกัน เพื่อความชัวร์เราจะใช้ Princess Snake ด้วย เผื่อว่า LR stun ได้นะเผื่อ LR stun ติดนะครับผม เราก็จะได้ประหยัดไป ถ้าไม่ตายใส่สบายแบบนี้ 50,000เบาๆ2.2 ล้านนะครับผมทรังดาบลิเกเก็บลูกแก้วไปพอประมาณ โหถ้าธรรมดานี่ก็สบายๆเลยนะ ทรังตัวนี้นะครับผมจากตอนแรกไม่มีตอนนี้จะดาวลุงเลย <laughs> ผมก็ได้4ตัวแล้วนะขาดอีกตัวเดียวดาวรุ้งแต่โดนหนักจังวะ <laughs> นี่จะดาวรุ้งเนี่ยโอ้โหแล้วก็ stun หน่อยไหมครับ LR นะครับผม ปึ้มบ้านบึ้มไม่ stun โอเค ไม่ stun ก็งานเข้าเพื่อน <laughs> งานเข้าเพื่อนนี่แล้วนะครับผมเพื่อนมาแล้วฮะโอเคเราตอนนี้ stat เป็นไง 200,000นี่ยังไม่รวม Greatly Less นะเว้ยถ้าเกิดยิงมาให้ตายแล้วยัง Greatly Less Attack Defense อีกนะ stat เยอะกว่า LR นี่หว่าใช่ไหมเมื่อกี้เรา stat LR มันไม่ถึงขนาดนี้นะครับผมโอ้โหพลาดไปแล้วเพี้ยนหนักๆโอเคนั้นเราก็จัดการให้ไมค์ stun ผมเชื่อมั่นในไมค์ผมเชื่อไหมเชื่อผมไหม คุณเชื่อผมไหม ผมเชื่อมั่นในไมค์ <laughs> คุณจะเชื่อเหมือนผมไหม โอเคผมเชื่อมั่นในตัวของไมค์ <laughs> ผมหวังว่าทุกคนจะเชื่อเหมือนผม I believe I can fly แล้วแม่งไม้ตายก่อนเลยบ้าเอ้ย โอเคยังดีแค่แสนเดียว I believe I can fly นะผม บึ้ม stun โอเค stun ใน turn ก็โอเคแล้วครับขอแค่นี้นะครับแต่มันไม้ตายไปก่อนแล้วนะก็เท่ากับเจ็บตัวฟรีไปแหละ คนอื่นเขาไม่ค่อยมีอะไรมาก นิวซาตีถึง2ทีนะ เรามี cri แค่6ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะติด cri อะไรบ่อยนะครับแต่ถ้าเกิดชอบมากใช้บ่อยๆเดี๋ยวผมก็จะยัด skill orb เข้าไปด้วยนะฮะ equip ยัดให้ตัวอวยถามว่าใส่ตัวไหนนะครับคุณใส่ตัวที่คุณชอบใช้บ่อยๆง่ายที่สุดนะฮะตัวที่คุณชอบตัวที่คุณใช้บ่อยๆตัวที่คุณคิดว่าโอ้โหเล่นเข้ามือมีทีมนี้แหละ ตัวนั้นนะฮะเป็นตัวที่คุณจะใส่ skill orb ให้กับเขาเนี่ยเป็นหลักการที่เข้าใจง่ายที่สุดสากลโลกนี้นะครับโอเคมาแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซยันแล้วยังไงครับผมตอนนี้มัน stun ไหม เป็นแค่ seal super attack นะเพราะฉะนั้นผมจะให้เขายืนรับเท้าไปเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ เวจิโต้จะไหวเหรอวะไหวละมั้ง คงไม่ถึงกับโดนทีละแสนอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ตอนนี้โดน seal super attack จากโกวาสุอยู่นะ เพราะฉะนั้นน่าจะโดนตีธรรมดาผมให้ดอกละ 50,000 นะนี่ critical ไป สำหรับดาบลิเกของผมนะได้มาจากมันจากตู้ไอ้ทรังอนาคตนี่แหละอีกข้างๆนั่นแหละแม่งเปิดไม่ออกไอ้หาทรังตัวนี้ออกแต่ไอ้ดาบลิเกอีกตัวหนึ่ง โคตรเซ็งจนได้ครบ SA5 ตัวสำรองมาใส่ตัว ECA ได้อีก ได้โคตรล้น <laughs> โอเคทรังผมตัวนี้ผมยัด skill orb ไปด้วยนะครับตัวอวยนะไหนๆก็ได้มาทั้งทีนะครับ ทำให้มีเบิ้ลหนักๆคลิกหนักๆนะครับผม เวจิโต้เราเป็นไงบ้าง 70,000 <laughs> เกือบตาย <laughs> โห เกือบสิ้นชื่อนะครับผมแล้วเราสามารถกด Active Skill ได้อีกแล้วนะครับมาเลยครับผมจะรออะไรครับ นี่นะครับผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแหลมมากแล้ว stun ด้วยใช่ไหม stun กับ cri ด้วยถูกไหม ใส่กับศัตรูที่โดน Active Skill นี้เข้าไปนะครับยืนคู่กับไมค์สีม่วง ปิดไห 1,500,000 stun นะครับจบเลยครับผมโอ้โหอะไรมันจะสะดวกสบายอะไรขนาดนั้นนะครับ defense กลับมาเหลือ7 89,000โอเคก็ประมาณนี้ 79,000นะครับก็ drop ลงมาเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับ no problem นะครับไม่มีปัญหาในแนวราบอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับผมบอกเลยว่าใช้เฉพาะทางนี่ดีมากๆนะครับคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปเจอกับศัตรูในประเภท future ก็ได้เอาไปเล่นด่านธรรมดา blah blah ก็ได้หมดนะเพราะว่ามันเงื่อนไขในการใช้เนี่ยมันแค่ turn ที่3เพื่อนที่อยู่ ในทีมมีชื่อไมค์มีทรังอะไรอย่างเงี้ยนะจบแล้วนะครับง่ายๆเลยนะ เพราะนั้นคุณแค่ใส่ไมค์ยืนคู่เขาหรือใส่ทรังอนาคตยืนคู่เขาแค่นั้นเองจบๆนะครับ ทั้งทีนอะไรเงี้ยใส่ไปนะครับผมโอเคแล้วเรามาเจอกับด่านนี้แล้วนะครับด่านที่เราลอยคอนะฮะนั่นก็คือเจอกับ goku black และ zamasu นะครับก็เป็นด่านที่ตัวนู้นน่าจะเฉิดฉายได้มากที่สุดนะโอ้โหแล้วจังหวะนี้คืออะไรวะเนี่ย ตีอะไรเยอะแยะวะเนี่ยไอตัวในส่วนของดกคันโหมดนะครับยังไม่มานะฮะ ดาบลิเกเราเป็นไงบ้าง เหมือนจะเก็บได้เยอะนะแต่ไม่เยอะนะเก็บเขียวไปตีใส่แดงไปเลย โอเค defense มา140,000ถือว่าใช้ได้ครั้งอนาคตตัวนี้ตีใส่ นี่ไปแล้วกัน แล้วก็เราต้องใช้ item สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรา boost ในส่วนของ Android 8มาก่อนแล้วกันแต่ผมก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เพราะมันเป็น turn แรกผมจะใส่อีคลาสไปด้วยเพื่อความชัวร์นะครับเราจะได้จบได้ จะได้จบด่านนี้ได้ มา โอเคดาบลิเกก็สบายนะครับเพราะพลังของ item ตอนนี้ก็เก็บมาลูกแก้ว9ลูกใช่ไหม8-9 ลูกก็2ล้านกว่า เจอศัตรูในประเภท Realm of Gods ด้วยนะครับผมถือว่าเก่งขึ้นอีก ไม่เป็นไรนะครับไม้ตายมาได้เลย เราจะมาดูทรังกับไม้เราดีกว่านะ ใส่มาเลยครับใส่มาเลย โอเคดีที่ไม่โดนทรังนะโดนทรังอาจจะเจ็บนะเมื่อกี้นี้900,000 โกวาสุนะครับ เจอกับศัตรูตัวร้ายนะครับ นี่เนี่ย zamasu ฟาด goku black ซีลใส่ แถมอีกหนึ่งดอกให้ด้วย แล้วก็มาอีกแล้วนะครับผมพระเอกของเรานะครับพระเอกของเราพระเอกของเรานะครับผมโอ้โหตอนนี้เราซีล goku black ไปแล้วแต่ว่าเรามี defense จาก item อยู่นะสบายๆตอนนี้จาก defense item ก็บวกไปอีกเป็นโอ้230,000เนี่ย ไมนี่ขึ้นมา100,000นะ โอเคแล้วก็ ไมน่าจะให้ stun zamasu ม่วงดูนะ แล้วก็เบจิโต้บลูของเราต่อย goku black ไปเลย ให้หนักๆนะครับ turn นี้เรายังใช้ไม่ได้ต้องอีก turn หนึ่งแต่เราจะได้ Dokkan Mode ใน turn หน้าแล้วดาบลิเกเราจะเปลี่ยนลูกแก้วสวยๆได้หรือเปล่าต้องมาลองดูแต่ผมอยากให้ Dokkan Mode มันตกกับตัวทรังไม2ตัวนี้มากกว่าเสียดายอ้าว2ล้านกว่าตี critical การันตีนะครับผมสบายมากนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะคีไม่คีนะครับคีแค่6หรือจะ3หรือจะ0ก็แล้วแต่นะฮะแต่เขาจะการันตี cri แน่นอนเมื่อเจอกับตัวนี้นะฮะ goku black กับ zamasu เดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของดาบลิเกในการปิดก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นสนุกขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆเป็นทีมที่เล่นได้เมามันแล้วก็มีคีที่ค่อนข้างล้นเหลือรับประทานนะครับทีมนี้นะครับดูดิมันเต็มมาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว <laughs> มันเต็มแบบมันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของคีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะดาบลิเกตัวนี้ได้ เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่เยอะมากนะทรังจัดไป Dokkan Mode ตีเข้าทุกสีนะครับผมก็จะมีประโยชน์กว่าตัวอื่นเนาะแต่เดี๋ยวเราจะใช้ผีไปเลย ล้าง turn นี้ออกไปเลยนะครับผม เพื่อความชัวร์ในการได้ใช้ไม้ตาย ของดาบลิเกของเราโดยที่เราไม่ตายนะครับ พอเลือดเราก็เหลือต่ำกว่าครึ่งด้วย มาช้าๆแบบนี้มาช้าๆแบบนี้ก็พลาดได้ <laughs> พลาดมาแล้วนะพลาดมาเยอะ2.4 ล้านนะครับ boost มา ก็เป็นทีมที่เล่นสนุกจริงๆนะครับผมชอบมากนะครับตอนนี้ทีมฟิวเจอร์นี่กำลังมาแรงนะครับทั้งเกม Dokkan แล้วก็ทีมเกม Legend เลยนะครับผม goku black นะฮะมองทิ้งมาแล้วนะ ถึงทรังถึงได้มาตีใส่ zamasu นะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะได้ใช้ไหปิดฉากใน turn หน้าสวยๆเพราะยังไงเขาก็ยังไม่ตายหรอกแต่เขาโดน stun ด้วยโอ้โหโอเคนะครับเหลือเลือดอยู่กระจึงหนึ่งนะครับเพื่อรอการมาถึงการใช้ไหนะครับผมของเราเป็นการปิดฉากอย่างสวยงามตอนนี้ stat attack ไปถึง 370,000 นะครับผม โอ้ my god นะครับมันเยอะกว่า LR สีแดงนะครับมันเยอะกว่า LR stat ดาวลุงนะฮะ เมื่อกี้เปิด LR stat ดาวลุงคือไม่เยอะเท่านี้นะฮะ ให้ตายเถอะครับผมมาครับผมปิดฉากนะครับ damage 628% นะครับเทียบเท่ากับ กี่เปอร์เซ็นต์ของ Ultimate Damage ก็ไม่รู้นะ 68% อะไรอย่างเงี้ย เปิดของหม้อไม้นะครับหม้อของไม้นะครับ2.3 ล้าน Critical ปิดฉากได้ทุกรอบเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับกับทรังใหม่ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้ให้ถูกทางนะครับแต่ว่าไปเล่นด่านธรรมดาที่ไม่ต้องเจอแบบ goku black and zamasu เนี่ยก็ อาจจะไอ้นี่หน่อยนึงนะโอ้โหได้นิวเล่นเร็วกว่าเดิมไปนิดนึงด้วยนะขนาดโม้ไปเยอะนะตั้งใจเล่นจริงๆนี่อาจจะจบไวกว่านี้ก็ได้นะเนี่ยโอ้โอเคเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าพอใจมากๆนะครับสำหรับทรังไมตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเปิดได้จัดทีมให้เขาถูกต้องนะครับอยู่แบบค่อนข้าง happy กับทีมยุค 5G นะครับผมก็จะสามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานมากมายนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชาแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ